ก็สวัสดีค่ะทุกคนนี่ล่าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพี่เอิร์ธนะ ก็ความจริงมีพี่นัทอยู่ด้วย แต่ว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะก็ไม่อยากรบกวนพี่นัทเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Garena Free Fire Max ค่ะทุกคน ซึ่งรอบนี้เนี่ยพี่ได้ไปทำการสุ่มท่าเต้นนี้มา
Don't underestimate me.
ความจริงตั้งใจจะเอาชุดไม่ได้ตั้งใจจะเอาท่าเต้นหรอกทุกคน อย่าเห็นปะคือบอกเลยเกลือจัดเดี๋ยวจะ insert ให้ดูนะทุกคน ไปดู มา ลองสุ่มหน่อย จะได้ไหมขอได้ได้ไหม
เกลือ ไม่เกลือไม่เกลือ
นัดแป๊บนึงแป๊บนึง
เอา
อย่าเพิ่งพูด1 2 3ไป ฟร
อี
ีท่าเต้น
อุ้ยท่าเต้นของเฮ้
ก็มาดิคะ
เอาลองอีกละลองอีกลองอีกลองอีก
ฉันรอได้ เฮ้ยต้องได้อันนี้ต้องได้อันนี้ อย่าเกลือขอร้อง GM คะให้หนูทีเดี๋ยวหนูจะเติมครั้งหน้า
อ่ะกด
ครั้งหน้าเผื่อหนูเติม
อุ้ยเกลือ
เจ็บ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 จะพอไหมเลยก็ ขอให้ได้ได้ไหมคะลองกดมั่วๆอย่างนี้เผื่อจะได้ นะโมพุทธะ ครั้งสุดท้าย
เอาครั้งสุดท้ายพอ
ขอให้ได้นะคะเพราะมันก็ได้ครั้งสุดท้ายแล้วนะแล้วเอ้ย ชี้
<laughs> สเก็ตบอร์ด10 ล้าน
ไม่ชอบ อยากได้อันนี้
เฮ้ยได้ของดีไปแล้วเดือเกลือทันที
ขอชุดได้ไหมคะไม่ได้
<laughs> จากสายรองกลายเป็นสายเหลือหนึ่งนิดเดียว ว้าว very good
ต้องไปดองมาใหม่ทุกคนไปรอห้องนานมากเลยอะ สงสัยตอนดึกด้วยมั้งแต่ไม่เป็นไรห้องมาแล้วค่ะ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Free Fire Max อีกครั้งนะคะว่า พี่เล่นไม่เก่ง ย้ำแค่นี้ก่อนเลยว่า เล่นไม่เก่งค่ะ อย่าถ้าเล่นยังไงไม่ถูกใจก็อย่าว่ากันเลยนะคะ ก็เรามันเล่นไม่เก่งอะนะ พยายามแค่ไหนก็เป็นได้แค่คนไม่เก่ง แต่สุดท้ายก็ต้องมีสักวันที่เราสู้ได้ ฮะได้เปิดไมค์เหรอ
ตึงโป๊ะ
ตึงโบ๊ะ
ตึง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 
ตึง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 นี่กลองหรือเปล่าคะ
แต่แต่แต่ แต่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 
ขออนุญาตค่ะ รำคาญค่ะ รำคาญค่ะ ขอบคุณเพื่อนที่ช่วยยิงแต่เราจะตายแล้วเพื่อน เพื่อนอย่ายืนยิงนายจะตายเพราะนายยืน ไม่ทุกครั้งหรอกความจริง แต่ก็ทุกครั้งนะเวลาเล่นแบบนี้ ร้านอาวุธของโมโค แทบไม่มีอะไรขายเลย เอาระเบิดไปเล่นดีกว่า รีเสิร์ชแล้วกัน ถือซะว่าเป็นการเล่นแบบงัดหัว เพื่อนนายใช้ลิงนี่ ท่านี้ต้องใช้ให้คุ้มซะหน่อย เต้น ตอนนี้ถ้าชนะจะได้เต้นอันนี้บนเวทีชนะทุกคน เพราะฉะนั้น ห้ามอย่าแพ้ เรียบร้อย พูด ขอบคุณที่แบกเราแบงค์เราจะได้ไม่ตกเพราะเล่นแรงนะทุกคน แต่พี่เชื่อว่ายังไงพี่ก็อยากจะช่วยเพื่อน ถึงช่วยได้แค่นิดเดียวก็ยอม เฮ้ยขอบคุณเพื่อนนายทิ้งให้เราเราขอบคุณ นายจะเอาเปล่า ถ้านายเอาอ๋อนายมี2บอกอ๋อขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เราเต้นให้ก็มาดีครับสู้กันนะมาสู้ไปเพื่อน เติมบอกอีกศูนย์ให้พร้อม MP5 สกินเหลืองทองมาเชียวไม่เข้าชุดโคตร จะเรียกยังไงดีว่า
First blood.
เขาลุมจะชุมนุมกันตรงนี้ทำไม เพื่อนเราเจ็บ เรารับ damage แล้วเพื่อน ชุบเราทีเรารับ damage ให้เธอแล้วเรารับ damage ให้เธอแล้วอย่าให้เราตายนะ มันคงลงมาแน่ แต่มันให้ตาย เพื่อนอย่า
Double kill.
โอ้ไม่ไหวจริงขอโทษ
Triple kill.
เราไม่มีปืนที่เอาไว้สำหรับแบบนี้เลยอะ เราไม่ค่อยถนัดเวลาไม่เลงอะขอโทษนะ พี่เป็นพูดไม่ถนัดเลยเวลาไม่เลงอะ ถึงจะชอบใช้ MP5 แต่ตังค์มันก็ไม่พอซื้ออย่างอื่นแล้วไง ดองเงิน 1,000 ไว้ใช้รอบหน้าแล้วกัน เผื่อรอบหน้าจะช่วยได้บ้าง อย่าบอกนะเพื่อนจะเล่น Desert ฝากด้วยเพื่อน Desert เขาชอบรองเท้าเธอมากเลยอะเราไปกับเธอแล้วกัน เราสองคนช่วยกันไป วิหยิบปืนพร้อมกันเลย เหมือนมีความคิดเดียวกัน
Double kill.
เออยอมล้ม เพื่อนสวย เรายอมล้มคุ้มค่ามาก เรายอมเป็นตัวถ่วง สินะ งั้นเราก็เป็นตัวถ่วงเหรอ ถ่วงไม่ให้พวกนายไปหาความเจริญน่ะ โอ้ เราต้องมีทั้งปืนไกลและปืนใกล้แฮะ ปืนใกล้2บอกก็ไม่ไหวมั้ง ปืนไกลเอาเป็น อย่างนั้นแหละ แล้วก็ซื้อเกาะแทน ตังเราไม่พอแล้วเพื่อน เราไม่พอจริงๆตังเนี่ย เราไร้ประโยชน์ อุ๊ยชนะเหรอ เพื่อนเราล้มแล้ว1ตัว
First blood.
แล้วโดนยิงล้มทำไมล่ะคุณพี่ ทำไมคุณพี่โดนยิงล้มเหรอคะ ขอบคุณเหรอไม่ต้องขอบคุณหรอกเราโอเคเพื่อน
Double kill.
สวย เราสู้เต็มที่แล้วสำหรับเรา กันไว้ดีกว่าแย่เนาะ แต่เราก็ทำได้ดีแค่สุดแค่นี้แหละ ทำ damage ได้แค่ 1,300 เอง ทำไงดี เราต้องซื้ออะไรมาดี อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะ โล่งโจ้งเกิน ถ้าเลือกแบบนั้นก็แย่นะสิถ้าโล่งโจ้ง มันมีคนเปิดเพื่อนเราเราก็ต้องไปช่วยเพื่อนดิ มีคนมาดัก
First blood.
รีบพันยาเร็ว
Double kill.
เหลือเราคนเดียวแล้วเหรอ ไม่นะอย่าแพ้ จะแพ้ไม่ได้
Double kill.
ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้ เรียบร้อย
Triple kill.
โอ้ชนะ ใจแทบขาด ได้ชนะแต่ละเว้ย ใจแทบขาดทุกคนแบบใจสั่นมากเป็นครั้งแรกที่พี่รู้สึกดีมาก ถึงจะไม่ได้เอ็ม แต่พี่ยอมแต่พี่ก็ได้พิชิตชะตากรรมของเพื่อนไว้ในกำมือเย้ ดาวขึ้นมาแล้วหลังจากที่ตกไปเยอะมาก อยากดู damage อะ ว้าดีวู งั้นก็ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่ก็ต้องไปแล้วนะคะเพราะว่าเหนื่อยมากก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายถึงคลิปจะสั้นแต่พี่ก็ดีใจนะ